คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ถ้าใครศึกษาไว้และปฏิบัติให้ถึงด้านจิตเป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นจะไม่มีความยากจนเข็ญใจเป็นชื่อว่าความขัดข้องใดๆที่ปรากฏแต่ก็สามารถกำจัดปัดเป่าให้ได้โดยสิ้นเชิง หมายความว่าคนที่ปฏิบัติถึงสมาธิและบุคคลนั้นจะไม่จน แต่ถ้าว่าบุคคลใดปฏิบัติเพียงแค่เบาๆคือ สวดมนต์ในคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละ3 จบ 5 จบ 7 จบหรือ 9 จบเป็นที่สุด ทั้งหัวค่ำและเช้ามืด แล้วก็ใส่บาตรเป็นนิจ ก่อนที่ทำกิจอะไรก็ตาม ให้ว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ก่อนหนึ่งครั้ง ท่านจะรับราชการก็ว่าคาถาก่อนหนึ่งครั้งจะค้าขายก็ว่าคาถานี้หนึ่งจบ ตอนเช้า เวลาจะใส่บาตรเมื่อบูชาพระด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละกี่จบเวลาจะใส่บาตรให้จบขันข้าวโดยคาถานี้เท่านั้น เท่าจำนวนที่สวดในเวลากลางคืนและตอนเช้า ถ้าทำอย่างนี้เป็นปกติที่ว่าเป็นการปฏิบัติแบบเรา สามารถที่จะยังบุคคลผู้นั้น ให้เป็นผู้ไม่ขัดข้องในทรัพย์สมบัติได้ว่าหากินพอกินพอใช้ พอแก่ความต้องการ วันนี้ถ้าบุคคลใดเจริญกรรมฐานคาถานี้เป็นพระกรรมฐานให้เป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นก็จะถึงความร่ำรวยในทรัพย์สมบัติ นี่ว่าอย่างนั้น เมื่อทราบถึงคุณสมบัติของคาถาบทนี้แล้ว หลวงพ่อปานก็ขอเรียนมา คาถาบทนี้ขึ้นต้นว่าอย่างนี้ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ สำหรับคำนี้ว่าครั้งเดียว ต่อไปว่าวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวาโหม อันนี้แหละ ที่ว่า3 ครั้งหรือ5 ครั้งหรือ7 ครั้งหรือ9 ครั้งตามอัธยาศัยเป็นเฉพาะการสวดมนต์เป็นประจำถ้าว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเขาให้ว่าโดยตรงแต่ทางที่ดีแล้วท่านเคยแนะนำให้ว่า7 ครั้งหรือ9 ครั้งไม่ว่า3 ครั้งในรู้สึกว่าจะขี้เกียจเกินไป คนเราถ้าต้องการความดีต้องการความร่ำรวยเขาอุตส่าห์สละแรงกายแรงงานไปทำงานกลางแดดกลางแดดกลางฝนเหนื่อยยากยังทำได้ ก็แค่สวดมนต์เพียง7 จบหรือ9 จบเท่านี้ทำไม่ได้คนประเภทนั้นก็ไม่ควรจะร่ำรวย ควรจะกินหญ้านะมากกว่ากินข้าว นี่เป็นความเห็นของฉันนะ ไอ้ความเห็นนี่อย่าตามฉันนักฉันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา ทำอะไรโดยมากฉันมักจะเอาชีวิตเขาแลก จะทำงานทุกอย่างสมัยเป็นฆราวาสก็ตามมาเป็นพระก็ตามถ้าตรงฉันคิดว่าฉันจะทำอะไร ฉันจะต้องพยายามทำสิ่งนั้นให้เสร็จ ถึงแม้ว่าจะยากลำบากในการเอาชีวิตเขาแลกฉันก็ยอมพลี นี่เป็นคติของฉัน แต่ว่าดูเหมือนว่าคติอันนี้จะตรงกับอัธยาศัยของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานเองท่านก็มีคติอย่างนั้นท่านเคยเล่าให้ฟังว่าการเจริญกรรมฐานก็ดีการธุดงค์ก็ดีการปฏิบัติกิจการงานต่างๆใดๆก็ตาม ท่านเอาชีวิตเข้าแลก และสิ่งนี้ถ้าต้องการให้สำเร็จ คนอื่นบอกว่าไม่สำเร็จแต่ว่าท่านคิดว่าจะทำให้สำเร็จ ท่านยอมตาย ถ้าว่าทำสิ่งนั้นไม่ได้ ในความคิดเห็นอย่างนี้ถ้าจะกล่าวเป็นบารมีเขาเรียกกันว่าปรมัตถบารมี ผู้มีจิตทำจิตเข้าถึงขั้นปรมัตถบารมีเขาก็ทำกันอย่างนั้นทุกคน นี่ เป็นคติในพระพุทธศาสนาที่นักปฏิบัติจะพึงปฏิบัติ อันนี้ว่ากันต่อไปถึงเรื่องคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าไอ้ฉันทำไมเป็นคนแก่แล้วมันเป็นอย่างนี้คนแก่นั้นปั๊มปั๊มเพ้อเพ้อ พูดไปพูดมาไม่อดอดจะออกนอกทางไม่ได้ก็ว่าคนแก่ขี้บ่นนี่จะเป็นความจริงฉันก็แก่พอที่จะบ่นกับเขาได้แล้ว ไอ้เรื่องขี้บ่นนั้นไม่ใช่เป็นอะไรเพราะว่าทำไม่ไหว ใช้ปากทำก็ทำกันอย่างนี้จู้จี้จุกจิกจึงเด็กเกลียด นี่ก็ถามพระปัจเจกพระพุทธเจ้านี้เมื่อหลวงพ่อปานศึกษามาแล้วกลับมาที่กรุงเทพ ท่านยังกลับไม่ถึงวัดนะวัดท่านอยู่วัดบางลำโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้วันนี้รู้สึกว่าเสียงจะเครือๆไปสักหน่อยเพราะว่าเป็นเวลา 2:00 พอดี นี่ฉันนอนหลับก็ไม่ตื่นแล้ว 2:00 เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเสร็จนี่ฉันก็เป็นทาสหมาเหมือนกัน ตื่นขึ้นมาก็ต้องเอาขนมไปเลี้ยงสงสารมัน มันอยู่ยามตลอดคืนมันไม่หลับไม่นอนกันก็มันก็ต้องการอาหาร ก็เลยเอาขนมไปให้มันกินเอาขนมปลาไปให้คนละอันละอัน